สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนขาเมื่อนี้ก็กลับมาพบกับพ่อกับเบียร์อีกแล้วเด้อค่ะอ่ะ วันนี้เนี่ยก็ภาษาอีสานแทรกออกมานิดนึงวันนี้อยากจะมาบอกเล่าประสบการณ์ เรื่องปัญหาผิวทุกคนค่ะโอ้ยนาแลนาดำคักโพดโพดซุมือนี่คือแบบว่าแดดแรงมากทุกคนขาออกไปนอกบ้านนี้ประหนึ่งว่าโอ้โหโดนคนเปิดเตาแก๊สใส่หน้านะคะทำให้หน้าแห้งหน้าไหม้มากๆทุกคนขาและทำให้เบียร์เนี่ยมีความแบบโอ้โห ตีนกาป้าดอายุเศร้าเจ็ดเศร้าแปดนะคะหน้าตาอย่างกับคนสามห้านะคะทุกคนค่ะด้วยความที่เนาะมันแดดแรงอะทุกคนขาเราก็บำรุงไม่ทั่วถึงนะคะด้วยความที่แบบว่าเป็นคนที่แบบขี้เกียจกินน้ำขี้คร้านกินน้ำทุกคนขาแบบว่าโอ้โหคือแบบไม่รู้จะขี้เกียจไปไหนนะคะคือมันปัญหาเยอะมากนะอย่าทำตามนะทุกคนค่ะน้ำเนี่ยเป็นสิ่งจำเป็นต่อร่างกายมากๆนะคะอ่ะทุกคนนะคะพอริ้วรอยเยอะขึ้นเนี่ยเบียร์ก็ไปฉีดโบท็อกค่ะแต่ไม่ได้ช่วยเลยค่ะด้วยความปฏิบัติตัวของเราและมลภาวะและแดดบ้านเรานี่คือแบบโอ้โหร้อนมากนะคะอ่ะนะคะวันหนึ่งเบียร์ก็เลยได้ไปเจอสิ่งนี้ทุกคนขานี่เลย
มัทนา Angel Rose Drop Serum นั่นเองค่ะทุกคนค่ะ
บอกไว้เลยพ่อแม่พี่น้องผู้ใดมีปัญหาหน้าแหล่ตีนกาฝ้ากระไม่ว่าจะหน้าแห้งหน้ามันหน้าลอกจบทุกปัญหาผิวในเซรั่มขวดเดียวนะคะตัวนี้ทุกคนเป็นเซรั่มที่รวบรวมสารสกัดจากดอกกุหลาบทั้งหมด ห้า สายพันธุ์ด้วยกันนะคะและมีไฮยาลูรอนถึง แปด ชนิดด้วยกันโอ้โหโผดโพพี่น้องนะคะบอกไว้เลยว่าทุกปัญหาผิวสามารถจบได้ด้วยขวดเดียวนะคะไฮยาลูรอนมีประโยชน์อย่างไรมีประโยชน์อย่างสูงนะคะตัวนี้นะคะเขาจะช่วยทำให้ผิวมีความยืดหยุ่นมากยิ่งขึ้นผิวหน้าที่โดนทำร้ายจากแดดนะคะหรือว่าการทำตัวอาหารการกินของเราก็แล้วแต่นะคะทำให้หน้าของเราเนี่ยโทรมเออนอนดึกตื่นสายนะคะทุกคนค่ะนอนไม่เป็นเวลาเป็นปัญหาหนักมากๆนะคะจะทำให้หน้าเนี่ยขาดความชุ่มชื่นนะคะนอนดึกก็ตีนกา นอนดึกก็หน้าหมองใต้ตานี่โผล่โอ้โหแหล่เอ็นเอ็นพี่น้องค่ะให้ใช้เลยนะคะตัวนี้เบียร์ใช้แล้วนะคะทาต่อทาตอนก่อนนอนเออตื่นเช้ามาคือหน้าชุ่มชื้นเลยนะคะคือเวอร์มากเดี๋ยวให้ดูเนื้อเซรั่มก่อนเดี๋ยวจะหาว่าเบียร์โมเวลาเปิดออกมาเนี่ยนะคะเปิดขวดเซรั่มออกมาทุกคนได้กลิ่นหอมกุหลาบอ่อนๆเป็นกุหลาบอ่อนๆนะคะตัวนี้เขาไม่ได้มีน้ำหอมนะคะเป็นกลิ่นของกุหลาบเป็นกลิ่นของสารสกัดกุหลาบที่เขาใส่ลงไปทุกคนนี่จะมีความเหลืองๆหน่อยนึงนะคะเบิงเบิงสูเบิงดูค่ะเห็นไหมคะจะมีความแบบเหมือนเมือกหอยทากอะแต่ไม่ได้ขนาดนั้นนะทุกคนค่ะเห็นไหมประมาณนี้นะคะทุกคนจะเห็นยืดๆแบบนี้นะแต่ซึมง่ายนะคะเวลาที่เราลงไปที่หน้าแล้วเนี่ยมันจะมีความแบบชุ่มชื่นแล้วหน้าคือแบบเหมือนกับเฮ้ยมาเพิ่มความยืดหยุ่นให้ผิวทันทีอะไรอย่างนี้นะคะลงไปปุ๊บเนี่ยผิวหน้าเหี่ยวๆแห้งๆนะคะแห้งกร้านเนี่ยคือมีความตึงขึ้นมาเลยนะไม่ได้แบบตึงปุ๊ขนาดนั้นนะคือจะมีความแบบมีความรู้สึกว่าเออผิวมันมีความยืดหยุ่นมากยิ่งขึ้นนะคะจากที่ลอกๆแห้งๆอะไรเงี้ยมันก็มีความยืดหยุ่นและชุ่มชื่นมากยิ่งขึ้นคือ happy มากเลยนะคะท้าเลยนะทุกคนให้ไปทาก่อนนอนนะบอกไว้เลยก่อนนอนตื่นเช้ามานี่คือหน้านุ่มเลยนะบอกไว้เลยว่าหน้านุ่มเลยนะลองแล้วพี่น้องคะจังกล่าวว่าวนะคะคือลองแล้วค่ะลองแล้วคือลองทาแล้วจริงๆนะคะตัวนี้นะคะผิวแพ้ง่ายใช้ได้นะอ่อนโยนมากจริงๆนะคะนี่เห็นไหม คือหน้าใสเดี๋ยวลงที่หน้าให้ดูบอกไว้เลยว่าหน้าฉ่ำมากอุ้ยหน้าฉ่ำมากพี่น้องเอ้ยกลิ่นนะมีความผ่อนคลายมากทุกคนค่ะเป็นกลิ่นกุหลาบนะคะกุหลาบอ่อนๆหอมๆอ่อนๆเบาๆนี่ เราลงไปที่หน้านะคะเราปล่อยไว้สักพักเขาก็จะซึมลงไปที่หน้าของเราเลยทุกคนประมาณนี้คือหน้าสวยฉ่ำเกาหลีมากนะคะชื่อเซรั่มเขาก็ไทยๆนะคะทุกคนค่ะแต่ใช้แล้วอ่ะหน้ากลายเป็นสาวเกาหลีขึ้นมาทันทีเลยจ้าเห็นไหมคะตัวนี้ช่วยกระชับรูขุมขนทำให้รูขุมขนนะคะเล็กลงฝ้าจางลงรอยสิวนะรอยดำรอยแดงจากสิวเนี่ยสู้หมดนี้ทุกคนหายค่ะค่อยๆจางลงค่ะทุกคนขาหน้าแห้งเนี่ยนุ่มเนียนเนียนนุ่มมากขึ้นนะคะรอยตีนกาจางลงแน่นอนนะแนะนำแนะนำเลยผิวดีมากนะคะอ่ะประมาณนี้ทุกคนใครที่สนใจจะสั่งซื้อนะคะสาวได้สาวเอานะคะตอนนี้เขาจัดโปรโมชั่นอยู่นะคะจากขวดนึงเนี่ยนะคะปกติราคาขวดละเจ็ดร้อยเก้าสิบบาทพี่น้องเอ๋ยตอนนี้เหลือเพียงสองร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นไม่ได้ขายราคานี้เสมอนะคะไม่ได้ขายราคานี้ตลอดเป็นแค่ช่วงโปรโมชั่นเท่านั้นใครสนใจให้กดลิงก์ด้านล่างนี้แล้วก็ฟ้าวไปสร้างซื้อฟ้าวเอาไปใส่โลพี่น้องคะให้นาดีนาเนียนนังสิคะพี่น้องคะโอ้ยเนาะเนาะเห็นไหมโอ้ยอ่อนซ่อนอ่อนซ่อนหนาเจ้าของนะคะใช้เลยทุกคนวันนี้ไปไปแล้วนะคะบ๊ายบายค่ะ